อ่าสวัสดีด้วยนะครับเราจะมา
เอาพันถังรักษา
รายการ
อยู่ทั้งถัง
นี้นะครับเรื่องเกมเมอร์ทีวี channel jobgame ครับวันนี้เราจะมารีวิวminecraft ภาค ศูนย์จุดสิบสามจุด ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง ครับ นะ
นั่งอยู่บนรถวันนี้นะมีโชคจริง
แล้วก็วันนี้จะมารีวิว texture pack ของ map
มันเป็นแหละ
texture pack Star Wars
วันนั้นที่ลุกนั่งไปก็หิว
เนี่ยนั่นนั่นน่าจะคือดวงอาทิตย์นะ
หันไปหันมา
แต่อันนี้น่าจะดวงจันทร์มึงนะครับ
ไม่อยากน้ำ แล้วน้ำมาขายมีชาเขียวโอเลี้ยงชาเย็น
อ่ะมารีวิวกันเลย กล่องแรก
น้ำเปล่าไม่มี
คือ
ไม่กล้ากินนะ
กล่องแรกก็
น้ำเปล่า
ฮะ
น้ำเปล่าไม่มี
ไดมอนด์ชุดไดมอนด์นะ
ไม่ได้ใส่ถัง
เจอคนหิ้วถังขาย
ชุดไดมอนด์
เออมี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 ถังขาวๆ
มีน้ำเปล่ามี
ใส่ใส่ ผมเอามาผิด
หมอบอกว่ากินน้ำเยอะๆนะ
ไอ้เจ้าก็หมอให้กินน้ำเยอะๆให้ให้งดกินพวกน้ำวุ้น
อันนี้ก็ได้
เออ
เนี่ย ก็จะ
ไม่มีประโยชน์มัน
ก็จะอยู่แบบนี้
เมื่อวันที่ไปหาหมอวันนั้นน่ะ
นี่คือด้านหลัง นี่คือด้านหน้า ฮะ
เสียวไม่น่าเก็บ
แล้วชิ้น ต่อมาเลย
เพิ่มขึ้น
ก็คือ โอ้ ก็จะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ นะด้านหน้าก็ประมาณนี้ เขากินทหารอยู่นะ ไม่ต้องเก็บ ชุดเหล็กนี่ก็คือชุด ทหารไทยชุดเหล็ก นี่คือด้านหลัง นี่คือด้านหน้านะ อ่ะ ก็ เลย แล้วต่อไปก็จะเป็นชุดโซ่ แต่เป็นแบบนี้ นะ จะกลายเป็น เป็นเป็นเป็นแบบนี้ นี่คือด้านหลัง นี่คือด้านหน้า นะ แล้วถอดก่อน ต่อไปก็จะเป็น
นี่อะไรนี่จ๊อบ
เอาอะไร ที่สะพายบ่า
อ๋อ
นะ
ผ้าพาดบ่า
แล้วต่อ ก็มาต่อกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุด เมื่อกี้ที่ชุดละนิดนึง
ที่ใส่ชุดโจงกระเบนนั่นเหรอ
อันนี้ก็จะ
แล้วทำไมไม่เอาไปใช้อ่ะ
มันไม่เข้ากัน
ฮะ
มันไม่เข้ากัน
มันไม่เท่ากัน
ไม่เข้ากัน
ไม่เข้ากัน
สีของจะใส่จงกระเบนสีม่วง นะ นี่ก็ด้านหลัง นี่ก็ด้านหน้านะ เราจะใส่เป็น diamond โก diamond เก็บไอ้พวกนี้หมดเลย ต่อมาก็จะมาดูหลอดเลือดก็จะเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆสปริง ครับอันนี้ธนูดาบ diamond ดาบโก ดาบไอ ดาบเหล็ก ดาบหิน ดาบไม้ นี่ก็คือ ใส่เป็น infinity นะครับ นี่ก็คือธนูมันจะ เวลายิงก็จะมีสีแดงๆโผล่มาแล้วเป็นเป้า สวยครับ ไม่ค่อยแม่นธนูด้วย นัดเดียวคือจบ แล้ว เนี่ย เป็นแบบนี้ด้วยนะเป็นหลอดแดงๆนะ นี่ก็คือลูกกระสุนจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วสวอตก็ ตีทีเดียวตาย นี่ก็ สองทีนะสองที ทีหนึ่งตายแล้วเป็นโกครับ โกสวอตทีนึงสองที นี่ก็ สี่ นะไปลงสองทีที เปิดสปีด โอ้ย อุ๊ย คันหัว นะ ตอนเช้าแล้วก็ player ก็ speed ไม่ไม่เจ็บ น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ อันนี้ก็กุ้งกิ้ง น่ารักกุ้งกิ้งเนาะ อันนี้มันใส่เนี่ยซอมบี้เด็กจิ๋ว นี่ก็คือซอมบี้เด็กจิ๋วนะน่ารักนะ วิ่งเร็วด้วย เก็บ นี่ลุกได้ <laughs> เพื่อนเดินเข้าหัวซอมบี้ แต่ว่าเรา ทีก็ตายแล้วนะตัว อะไรนะสองทีเหมือนกันนะ ปิ้ว ที่เห็นเลือดก็พอมัน นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน โอ้ ดูสิครับ ความโชคดีครับ ไก่บัก ไก่บักใช่ไหม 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 ปิ้ว ได้หนัง หนังของมันก็คือ
ค่ะ คุณสุภโชค คุณตะวันรุ่งคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณลานจัดกิจกรรมเขาดาวที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดขอนแก่นค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเขาดาวที่สำคัญค่ะ สำหรับกิจกรรมเขาดาวของชาวขอนแก่น นอกจากสวนเรืองแสงแล้ว ขณะนี้ทางจังหวัดได้ทำการเคลียร์พื้นที่ และปิดถนนตั้งแต่สี่แยกประตูเมือง ถนนศรีจันทร์ ตัดกับถนนมิตรภาพ ยาวไปถึงรางรถไฟ หน้าทางเข้าห้างเซ็นทรัล โดย ถนนนี้เพื่อออกไปยังถนนมิตรภาพ ให้อ้อมเข้าด้านหลังของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น แล้ววนออกมายังถนนมิตรภาพแทน
อืม
พร้อมกันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการดูแลพื้นบริเวณริมถนนศรีจันทร์ทั้งสองข้างทางเพื่อความสวยงาม และติดตั้งเวทีขนาดใหญ่เท่ากับถนนสี่เลน พร้อมทั้งลำโพง ไฟแสงสีจำนวนมาก ไว้สร้างความสนุกสนานและส่งความสุขให้กับนักท่องเที่ยว
นะ ก็หลงนะ
ที่จะเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่น
ครับเดี๋ยวเปิดมีแมปหน่อย
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีมากกว่า
นิวคิด
สองแสน คน
มีแมป
ในค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อเนื่องถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของเมืองขอนแก่นอีกครั้ง
ครับ
ด้วยความยิ่งใหญ่ตระการตาของแสง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
สีเสียง
สวัสดีครับ
ทั้ง